สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่294กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับพี่ๆ @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมแล้วก็จดไว้นะครับผมว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลข EP ไว้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้พี่ๆนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็ได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมในงานปลูกพัทธสีมานะครับเป็นชุด3เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นกล่องสีเหลืองนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมพิเศษแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลข1นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หลังหนุมานนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูทุกองค์นะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับผมในชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมด3เหรียญด้วยกันนะครับพี่ๆนี่นะครับราคานี้ได้ทั้งหมด3เหรียญเลยนะครับผม สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับถัดมาครับผมเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ องค์ที่2ในชุดนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับรายการแต่ละองค์นะครับ นี่นะครับ เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปี21นะครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่3ในชุดนี้นะครับพี่ๆหมายเลข3นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับองค์ที่3นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ ปี2521นะครับพี่ๆนี่นะครับ ชุดนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับผมชุด3เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปัน 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับ สำหรับรายการที่2นี้นะครับผมจะเป็นพระพุทธโสธรนะครับผมกรมตำรวจ80ปีนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นประวัติศาสตร์80ปีนะครับผมเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระพุทธโสธรนะครับผมเนื้อสามกษัตริย์ใน EP นี้นะครับ 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมพระพุทธโสธรนะครับ กรมตำรวจนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้นะครับพระทุกองค์ก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นแหวนนะครับผมแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับนี่นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมสำหรับแหวนพ่อเดิมหนองโพนะครับหมายเลข3ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับวัดหนองโพหมายเลขที่3นะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับแหวนวงนี้นะครับผมนี่นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ใต้หัวแหวนจะเปิดได้ด้วยนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สักครู่นะครับพี่ๆนี่นะครับผม สำหรับอันนี้เป็นใต้หัวแหวนนะครับผมของหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับพี่ๆ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูตรงหัวแหวนกันชัดๆก่อนนะครับผมนี่นะครับ เป็นลงยาลายธงชาติเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นลงยาลายธงชาติเลยนะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นแกะสลักรูปสิงห์นะครับผม ในด้านในก็จะเป็นแกะสลักแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับพี่ๆนะครับ ปี2478นะครับพี่ๆนี่นะครับ แหวนนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมนี่นะครับลงยาลายธงชาตินะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหมายเลขที่3นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะครับผมหมายเลข11นะครับผมอดใจรอสักครู่นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10หมายเลขที่4นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปี2510นะครับพี่ๆองค์นี้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นแรกปี 2510 นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลข4ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสภาพเหรียญก็จะตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกประการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับผมฉลองอายุครบรอบ80 ปีนะครับผมพศ 2510 นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลังยันตรีนสิงเหนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมนะครับขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมและนี่นะครับผมก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะเหรียญนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับผมปีพศ 2510 นะครับวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ900 บาทเท่านั้นนะครับผม900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญข้าวหลามตัดองค์นี้นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผม ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนหรือว่าหมายเลขไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่5ใน EP นี้แล้วนะครับผม EP นี้มีทั้งหมด23รายการนะครับพี่ๆมีทั้งหมด23รายการเลยนะครับ สวยๆเดิมๆครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับพ่อเปิ่นขี่เสือนะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมทรงเสือนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม พ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับผม500บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับผมเป็นรุ่นเสือเพ่นนะครับปี2521นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมหมายเลขที่7นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7แล้วนะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสนใจอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่8นะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวก็จะออกเป็นสีทองๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่8แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมนี่นะครับพิมพ์7ชั้นนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่8แล้วนะครับผม พระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมสีทองเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปัน450บาทเท่านั้นนะครับผม450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมพระผงของขวัญนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้450นะครับผม นี่นะครับผม450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับพระผงของขวัญรายการที่9นี้นะครับ 450 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมอันนี้เป็นปี 17 นะครับพี่ๆรุ่นพิเศษนะครับผมสร้างสระปี 17 นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 10 แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษปี 17 นะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 10 นะครับผมขอแบ่งปันให้ในราคาพี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับผมมีรอยจานมือแบบนี้นะครับเป็นปีพ.ศ. 2517 นะครับพี่ๆนี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับจากนี้จะเป็นด้านหลังนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมปี 2517 นะครับ นี่นะครับสวยงดงามครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 10 แล้วนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆนะครับพระสังวราพิมลนะครับผมตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีปี 2510 นะครับพี่ๆนี่นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำตะกรุดนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมดอกแบบนี้เลยนะครับผมถือว่ามีน้ำหนักเลยนะครับพี่ๆนะครับ มีน้ำหนักเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 11 นะครับตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ ตะกรุดนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าดูแล้วสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ตะกรุดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รายการหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 12 แล้วนะครับผมรายการถัดมานะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับผมวัดตะโกนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับรุ่นชนะจนนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 12 องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นชนะจนนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม430นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับมีตอกโค้ดไก่ตรงด้านหลังนี้นะครับผม สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมหมายเลขที่ 12 นี้แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับหลังยัน4นะครับผมนี่นะครับเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 13 แล้วนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4นะครับผม นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่13นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม มีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชาองค์ไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระองค์นั้นเลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่14ครับรายการนี้จะเป็นแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมหมายเลขที่14ครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับแหวกม่านพ่อกวยองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับหรือว่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผม LINE แอดนะครับ174นะครับ OIPTQ นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นประทับตรานะครับผมวัดโคสิตารามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ สมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขที่14นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆหมายเลขที่15นะครับผมพ่อเงินองค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลมาด้วยนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่15นี้นะครับผม900 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูรายละเอียดองค์พระเสร็จแล้วจะนำใบประกาศออกมาให้รับชมนะครับ นี่นะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สนใจอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการที่15นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับ ราคาแบ่งปัน900 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระสักครู่นะครับแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ขออนุญาตซูมออกสักครู่นะครับผม และนี่นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นประเภทรูปหล่อนะครับผมจะเป็นใบแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับคือผมได้พระมาแบบไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆแบบนั้นเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผม รายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับปี 2532 นะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 16 องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับวัดสะแกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังนะครับพระพรหมปัญโยวัดสาแกปีพ.ศ. 2532 นะครับพี่ๆนี่นะครับมีหูห่วงเดิมให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับได้มาพร้อมครบๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขที่ 16 นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่แพ้วป่าวโรนะครับผม นี่นะครับ ฉลองอายุครบนะครับผม8รอบนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่แพ้วนะครับวัดรังหมันนะครับผมตำบลรังพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับอายุครบนะครับผม96 ปีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญครบ8รอบนะครับผมเหรียญเจริญพรบนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปีพ.ศ. 2562 นะครับพี่ๆ2562นะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนะครับวัดรังหมันนะครับผมตำบลรังพิกุลนะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับผมองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่สำหรับหมายเลขที่17นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่18นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรนะครับผมหรือว่าวัดป่าถ้ำขามนั่นเองนะครับผมเป็นรุ่นแรกปี07นะครับเหรียญนี้นะครับพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆหมายเลขที่18นี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทองอสร้างถวายปีพ.ศ. 2507 นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่18แล้วนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่19นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่19นี้นะครับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมผิวสวยเดิมนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่19นี้นะครับผม นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆหมายเลขที่20นะครับอันนี้เป็นพ่อทวดเรื่องสมณศักดิ์นะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมปี08นะครับผมนี่นะครับเหรียญเลื่อนพิมพ์ผ่าปากนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปี08นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่20นะครับผมเมื่อกี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อทวดนะครับผมหมายเลขที่21นะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกเสียนโตนะครับผมปีพ.ศ. 2500นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมเหรียญนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดเสียนโตนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2500นะครับพี่ๆสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมาหมายเลขที่22นะครับผมนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเบี้ยแก้นะครับผมรายการที่22นะครับนี่นะครับน่าจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่หลิวนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับเบี้ยแก้นะครับผม อันนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมแบ่งปันให้พี่เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเบี้ยแก้หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมรายการที่22แล้วนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็น พระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับผมปีพศนะครับผม นี่นะครับสมเด็จนะครับผมพิมพ์พิเศษนะครับปี2411นะครับผมวังหน้านะครับผมนี่นะครับ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับผมใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับพระสมเด็จวังหน้านะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่23องค์นี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารนะครับผมนี้นะครับสีทองสวยงดงามมากนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่23ใน EP นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับพี่ๆ @174นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนึงครับผมทางช่องของผมนะครับจะส่งพระทุกองค์นะครับผมให้ตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ